สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้วครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้ว <laughs> มื้อนี้เห็นแต่ผัก มันมีหยังได้ครับ มื้อนี้ก้อยข้าวปุ้น นี่ ก้อยขนมเส้นครับ ก้อยขนมเส้น ก้อยขนมเส้นยั่วๆ จ้า มาแล้วก็ตักเลย เทลงโลดเนาะ เทบึบลงโลด ก้อยขนมเส้นพี่น้อง นี่ โอ้โอ้ ชึบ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  เนี่ย <laughs> เนี่ย ยังไม่พอจ้ะ โอ้ ตายตาย ยังไม่พอจ้า นี่จ้า น้องเอ๋มีพอนะจ๊ะ น้องเอ๋ต้องเลิศๆ นะจ๊ะ เอาแคบหมูโรยอีกจ้า แคบหมูไม่พอจ้า นี่ <laughs> มายั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า ง่ายๆ นะครับ อันขนมเส้นลวก ไม่ขนมเส้นฮ้อน อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวปุ้นฮ้อนนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดบ่มีขนมเส้นฮ้อนก็เอาไปลวกน้ำฮ้อน แล้วก็เอามาใส่ น้องเอส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ กินเลย ยั่วๆ มาครับ มา มาครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ครับ ครับ แซ่บ กินน้ำเส้นน้องไทยซ่อน ครับนะครับ เลือก ก้อยข้าวปุ้น ผู้ใดอยากกินก็สั่ง ผู้ใดอยู่เมืองนอกนะครับ หรือว่าอยู่ไสก็สั่ง อยากกินก็สั่งได้นะครับ ข้าวปุ้น แซ่บนัวครัวอีนางทิพย์ เพิ่นบ่ได้แอบมาให้โปรโมทให้หรอกครับ แต่ว่าบอกให้เพิ่นซื่อๆ อันนี้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นตลาดเด้อครับ แต่ผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นเส้นครับ สั่งได้เลย แซ่บนัวครัวอีนางทิพย์นะครับ ไปกินไปสั่ง เยี่ยม มาครับ มา ครับ ก้อยข้าวปุ้น ใส่ข้าวคั่วพร้อม ใส่พริกผง ใส่มะนาว ข้าวคั่วนะครับ เยี่ยม มื้อวานนี่ แซ่บ มื้อวานนี่กิน มื้อวานกินข้าวหยังฮะ ปลากระป๋อง แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อ ตัวมอ ตัวอ ตัวกอ ตัวยอ ตัวสอ ก้อยข้าวปุ้นครับ คิดฮอดตัวกอเด้ หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้อง แจ่วปลาแดกกับบ้านถิ่นพี่น้อง แจ่วปลาแดกตอน ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 วัน โทรไม่น่าหลอกกัน <laughs> ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว ก็กินข้าวเว้าพื้นคนคือเก่าครับ มื้อนี้กินก้อยข้าวปุ้น หรือว่าพื้น ลูกอีชั่งติ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ติพาผู้อื่น ติแต่ผู้อื่น ติแต่ผู้นั้นบ่ดี ติว่าผู้นั้นบ่ดี ติว่าผู้นี้บ่ดี เจ้าของบ่เบิ่ง ติจั่งซั้น ติจั่งซี้ ติว่าเขาได้ลื่นเจ้าของ ติว่าเขาเฮ็ดดีกว่าเจ้าของ ติว่าเขางามกว่าเจ้าของ ติว่าเขารวยกว่าเจ้าของ ติว่าเขามีกว่าเจ้าของ ติไปเบิด บ่เคยย้อนเบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของมีดีส่ำเขาบ่ ว่าเจ้าของเป็นแบบใด เว้าให้ผู้อื่นบ่เบิ่งย้อนตัวเจ้าของ เขาเอิ้นว่าลูกอีชั่งตินะครับ มีเบิดครับในสังคมทั่วไป ในสังคมเมืองไทย มีครับในสังคม คนมีปากเนาะ มันบอกได้ ติไปเบิด ถ้าได้ซังแน่นี่ ติไปเบิดทุกอย่าง เขาเฮ็ดอิหยังบ่กระดิกตัวก็บ่ได้ ติเบิด แต่ที่ไหนได้ บ่เบิ่ง บ่กลับไปเบิ่งยอดเจ้าของว่าเจ้าของมันเป็นแบบใด เจ้าของดีบ่ จึง ก็มีคนมาบอกให้น้องเอนะครับ มีคนมาพูดให้น้องเอ คนมามีให้น้องเอ คือมีแต่ด่าแท้ มึงเฮ็ดอิหยังล่ะ มึงคือมีแต่ด่าคนแท้ นู่นนี่นั่น <laughs> น้องเอก็เลยอยากหัว ฟังให้ดีๆ ก่อนค่อยมาเว้านะครับ น้องเอบ่ได้ด่าผู้ใด ที่พูดที่ลงคลิปทุกอย่างน้องเอพูดให้แง่คิดนะครับ ให้แง่คิด บ่แจ้ง เออ ซื้อแผลครับ น้องเออยู่กับตัวเองแล้ว น้องเอก็บอกแล้วครับว่าน้องเอบ่ได้ดีลื่นไผนะครับ น้องเอก็มีดีมีชั่ว เพราะฉะนั้นแล้วน้องเอ ที่น้องเอมาบอกให้ฟังนี่คือน้องเออยากเว้าเพื่อจะเป็นคตินะครับ เป็นคติสอนใจ บ่ได้สอนผู้อื่นนะครับ สอนแต่เจ้าของ มาเว้าสู่ฟัง แต่ยังเว้าสู่ฟัง มาเป็นคนเว้าสู่ฟังซื่อครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดกันเยอะ อย่าอิน ตื่น ตื่น อย่าอินค่ะ โลกนี้มันไม่ใช่ละครค่ะ มันชีวิตจริง มันไม่ใช่นิยายที่คุณปั้นแต่งเรื่องขึ้นมา ซุมใดที่ว่าบ่ดีบ่โอเค นึงค่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์ ไปวิ่งเล่นนะคะ ในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ จะโลกสวยเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ จะมาวิ่งในนี้ บ่มักบ่ต้องเบิ่ง YouTube เป็นล้านๆ ช่องค่ะ YouTube มีเป็นล้านๆ ช่องค่ะ นะคะ เข้ามาด่าอีด่าคืนนะคะ อีบอกแล้วนะคะ ปักหมุดด้วยค่ะ คนไหนด่า ปักหมุดด้วยค่ะ ถ้าติเพื่อก่อนะโอเค แต่ถ้าติเพื่อทำลายน่ะ เจอกัน แนะนำดีๆ ค่ะ คนเราเป็นคนพูดจาภาษารู้เรื่องค่ะ ฉันก็มีการศึกษาพอค่ะ นะคะ บอกแนะนำดีๆ ค่ะ ไม่ใช่มาด่าในช่องนะคะ ไม่ใช่มาด่าค่ะ ถ้ามาระรานก็เจอกันค่ะ ติได้ติเพื่อก่อ แต่ติเพื่อทำลาย ถ้าไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่น ที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ น้องเอจะอยู่กับ FC ที่รักน้องเอเท่านั้นนะคะ เราอยู่ในความเป็นจริงค่ะ ไม่ได้อยู่ในความฝัน โอเค เข้าใจ ตามนั้นนะคะ อย่าโลกสวย อย่าโลกสวยนะครับ ชอบให้หาแต่เรื่องมาพูด ชอบให้หาแต่เรื่องมาเล่า พอพูดความจริงหน่อยก็รับไม่ได้ ตื่น น้องเอบ่ได้เว้าไผนะครับ น้องเอเว้าคนที่เขามาด่าน้องเอในเมนต์ ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนั่นแหละครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติได้นะครับ น้องเอทำคลิปแบบนี้ดีไหม น้องเอแบบนี้ เว้าดีๆ ครับ ทุกคนพูดดีๆ ได้ ทุกคนฟังภาษาคนรู้เรื่องค่ะ ถ้าชอบไม่ใช่มาด่ากันแบบเสียๆ หายๆ บอกนู่นนี่นั่น บ่ได้ตื่น แฮงมัก เข้ามาเลย ก็น้องเอก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจน้องเอครับ ที่ให้กำลังใจเดินทางมาฮอดทุกมื้อนี้นะครับ เราอยู่ได้ทุกด้วย FC นะครับ บ่ พอเว้าพื้นคนแล้วก็อิ่ม พอเว้าพื้นคนแล้วก็แน่นเลย อยากเว้าบ่อยากกิน อยากเว้าอย่างเดียว <laughs> เอาละครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่น้องเอเป็นหมู่ในการกินข้าวแลงมื้อนี้ ก็ให้มีความสุขในการรับชมนะครับ คนไหนที่ไม่มีความสุขก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ คนไหนที่มีความสุขก็มาเป็นเพื่อน มาเป็นน้องเป็นพี่กัน อย่างมีความสุขนะครับ ดูอย่างมีสตินะครับ ท่องโลกโซเชียลอย่างมีสตินะครับ อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับ อย่าเป็นมาห้าวใส่คนนั้นคนนี้นะครับผม ให้ตั้งสติแล้วก็ดูอย่างมีสตินะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ฮักแพง แล้วก็อยู่นำกันมาฮอดมื้อนี้นะครับ กินข้าวนอนหลับฝันดี ให้อิ่มให้แซ่บครับผม กับน้องเอมาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย